เอาละครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟ Hive กันนะครับ เย้โอ้ยผมขึ้นแบกดีว่ะ โทรศัพท์มันกานะครับคนเลย โอเค เดี๋ยว โอ้โหโอ้ย ไปหมดแล้ว โอเค โอเค ปรับเหมือนเดิมกันนะครับ โอเคก็มาแล้ว อืม อันนี้ผมจะเล่นอะไรดีนะอืม อืม ไหนดูซิมีอะไรมั่ง อืม อืม อืมงงไปหมดเลย น่าจะเข้าอันนี้ดีกว่านะเนี่ย บล็อกปาร์ตี้อันนี้ดีกว่า เย่เข้าร่วม แล้วก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็โอ้ อันนี้ผมเคยเล่นหรูนิดนึง มันจะให้เราเลือกสีที่ถูกต้องใช่ไหม โอเค อันนี้มันก็อีกสิบเอ็ดวินะครับ ก็ อันนี้อาจจะเป็น อี พี แรก แล้วคลิปนี้อาจจะมี อี พี สองก็ได้ มันไม่เหมือนคลิปก่อนที่ไม่เคยมี อี พี สองเลยเข้าใจไหมว่าผมขี้เกียจทำ อี พี สอง โอเคมาแล้ว โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยโคตรแหลกเลยอะ ผมสับกาครับพี่น้อง ไหนอะสีแดงอยู่ไหน สีแดงกลับมา โอ้ เกือบตาย โอ้ อะไรอีกอะครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินอยู่นั่น เกือบตายแล้วครับพี่ เตือนได้ด้วยเหรอเนี่ย เราสับกลางไปเต็มโหลดไม่ทัน กับเพื่อนเนี่ย อู้ ดีอยู่กับเพื่อนเอาไว้ <laughs> เข้ามาแล้ว อะไรเนี่ยสีน้ำตาสีสีอะไรเนี่ย สีเทาอ้าว ไม่นะ เอาใหม่แก้ตัวไหม โอเค อีกเซิร์ฟหนึ่ง เข้ามาอีกเซิร์ฟหนึ่งอันนี้คือกันนะคะขอดูเลย ไม่เข้าใจหรอก <laughs> โอเค โอ้มาแล้ว ตั้งใจผมตั้งใจบอกเลย น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนี่น้ำเงินนี่เย่ อย่างนั้นแหละ ผมต้องทำได้ ว้าว โอ้ โอเคสีอะไรต่อสีม่วง สีม่วงตรงนี้ โอ้สับอย่างแหลกเลย น่าจะมีคอมนะเนี่ย โอเคสีต่อไป สีน้ำเงินเออเรายืนอยู่มันเราจะวิ่งไปไหนอ่ะเออยืนทำไม เอ้า พูดว่าต้องวิ่งไปไหนไม่ใช่ยืนทำไม ผมพูดผิดอะ โอเค อันนี้คืออะไร สีนี่เปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ โอ้เกือบตาย ผมต้องรอดให้ได้ สีม่วงไหนม่วงโอ้ยม่วงอยู่นั่น โอ้ โอ้ตกน้อยแล้ว โอเคโอเคอย่าไม่นะ โอเคเซิร์ฟนี้ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมไปหาเซิร์ฟไปหาเกม อืมอุ้ยเกมยังไม่โหลดเลย อืมมาแล้ว เอาอะไรดีเนาะ อืม เอาละเอาสกายวอลดีกว่า นี่ นี่นะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมกด no team เหรอไม่นะไม่ถนัดเล่นคนเดียวโอ้ไม่ ไม่นะ อะไรวะเนี่ย เลือกด่านเหรออืม เอาด่านหมู่บ้านดีกว่า โอเค เร็ว เร็ว เราจะเริ่มเนี่ย ว้าวเริ่มแล้ว โอเคมาแล้วใช่นะ ว้าวนี่เมื่อทำไมเราเดินไม่ได้ เออเออทำไมเราเดินไม่ได้ มีกล่องด้วย เปิด
Wow.
เอามาให้หมดเลย เอามาให้หมด เอามาให้หมด เอาหยิบไม่ได้เอาโทรศัพท์พังแล้ว ใส่ให้หมดด้วย หมดที่ โอเคมันขุดแร่ได้ปะเนี่ย แบบนี้น่าจะเคยเล่นหรือเปล่า แต่ว่าไม่ค่อยถนัดนะอย่างเงี้ยไม่เคยเล่นเท่าไหร่ มันรวมกันได้ด้วยเหรอเนี่ยอื อืม ข้างในน่าจะมีอีกนะ ไหน โอ้ไม่มี ว้าวน่าจะมีแค่นี้แหละ หรือว่ามีอีกอะ เออ เอ้าสีทองไปแล้วเหรอ แล้วเราจะไปเกาะอื่นยังไงกันเนี่ย เราต้องขุดหินเหรอ อืม งงกันไปใหญ่ แล้วเราทำไงอุ้ยขุดดินได้ด้วยอย่าบอกนะว่า <laughs> ทำลายเกาะตัวเองกันเถอะ อืมทำลายเกาะตัวเองอุ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะมันทำอะไรได้ ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจเลยทุกคน นี่คือ อ๋อบล็อกไม่ drop อุ้ยมันงั้นแปลว่ามัน drop ของอะดิ ก็โชคดีไปเลยดี อันนี้จะ drop ของอะไรอยากรู้ ธนู อันนี้ล่ะ ว้าว โอ้ ดินเอาจะเอาจะเอาไปทำไมเนี่ย แล้วนี่ล่ะ ได้อะไรเมื่อกี้อ๋อได้เลือด นี่ไง <laughs> ไม่เอา เออน่ากลัวจริงๆเลย น่ากลัวไม่น่ากุดเจอระเบิดเลย เออโอเคแล้วก็นี่เลย ได้เลือด เฮ้ยแปลว่าอันนี้น่าจะได้เลือดทุกอันนะทุกคน โอเคได้เลือด ว้าวผมได้ ที เอ็น ที ด้วย โอ้ ที เอ็น ที เมื่อกี้นายทำให้เราตกใจเลยนะแต่มันเหมือนไม่ใช่ ที เอ็น ที ธรรมดา จริงนะ มัน มัน ที เอ็น ที เหมือนกันนี่หว่าว่าสงสัยตั้งนานเป็น ที เอ็น ที จริงๆด้วย มันก็ โอเคขุดขุดขุด ขุด ขุด อัดคลิปอยู่เปล่าโอเคอัดคลิปอยู่ โอเคขุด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 ไปที่อื่นต่อได้ไหมเนี่ย ได้อะไรเมื่อกี้ ไม่รู้อะ ขี้เกียจขุดแล้วอะเอ้าติดดิ จะขึ้นยังไงทีนี้ บอกเกมนี้ก็คือเกม เกมต่อเกมทำลายฐานตัวเองเพื่อการไปฝั่งศัตรูสินะ มันเกมอย่างนี้นี่เอง ทำอย่างนี้ดีกว่านะบอกว่า อันนี้ทุบออกไหมเนี่ย เราทุบออกด้วย ทุบออกไปเลย ทุบบ้านตัวเอง นี่นะ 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 ทำเหมือนกับเล่น Minecraft ไม่เป็นเลยอะ นี่ นี่ผมโอ้มีเพื่อนมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าทำร้ายเราเราเมืองไม่มีเลยนะ โอ้ไม่นะ game over เลยอะ เด้อเอ้ยเด้อ what the เดี๋ยวนะ เราได้ที่สองได้ไงอะ เออโคตรแปลกเลยอะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปหาเกมอื่นเล่นกันดีกว่า อ้า ว้าวว่าไปเร็วจังเลย เมื่อกี้ไม่ต้องตัดก็ได้นี่หว่าเอ้าเกิดอะไรขึ้น What the นี่มันที่ไหนอ่ะ นี่มันที่ไหนวะนี่ เกมอะไรออกก่อน ว้าว กลับมาแล้วโอเค โอเคผมจะเล่นเกมอะไรต่อดี ผมอยากเข้าไปในอาเขตนี่จังเลย เย้ ว้าว ว้าว อืม เกมน่าสนใจนะเนี่ย พี่ Survival นี่ผมเล่นเคยเล่นตอนไม่ได้อัดคลิปอะแล้วผมก็ไม่ผ่าน ผมจะเล่นใหม่ดูโอดีกว่าคราวนี้ ยี่ ฟูฮู ว้าว ว้าวขนลุกเลยอะ แต่ทำไมโทรศัพท์ไม่แหลกเนี่ยปกติจะแหลกก็นะมันเปิดกล่องไม่ได้นี่นะ เกมจะเริ่มในอีกสิบสี่วิ โอเคสิบสี่วิก็คนคงคงไม่ใช่คน คงรอได้หรอมั้ง เออ เอา เต๋ยเอาปีไม่เก่ง อ่ะเกือบตกแล้ว เสียวจังเลยอะ ว้าว มาถึงแล้วเนี่ย เออเฮ้ยอันนี้มันทีมดูโอนี่หว่า วิ่งไปเลย หยิบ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  หยิบหยิบหยิบ หยิบหยิบทุกอย่างที่มี โอ้ยมันหายไปเร็วจังเลยอะ เอ้าไม่ทันคนอื่นแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ทันคนอื่น แล้วก็ได้ ที เอ็น ที มาลูกนึงเออ ที เอ็น ที มันทำอะไรได้ เปิดกล่องแซ่ โอ้ โอ้ย ว้า หมดเลยเหรอ ไม่เหลือให้เลยเหรอ โอ้โหตรงนี้มีเปล่าเฮ้ย อืมได้ดับมาแล้ว โอ้ยมีคนมาหาพวกเราเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไหนนี่ไหน เอาเอาตีอีกอ้า ไม่นะ ไม่ชอบเลยอ่ะ เกมนี้เล่นไม่เก่งอ่ะ ไม่เคยเล่นผ่านเลยอ่ะ น้อยใจอ่ะน้อยใจอ่ะน้อยใจอ่ะ น้อยใจอ่ะ เอาละครับวันนี้ก็จบแค่นี้แหละครับสตีฟน้อยใจจังเลยไม่เคยชนะสักเกมเลยอ่ะ สตีฟน้อยใจสตีฟที่เป็นปีศาจด้วย แฮ่ อืมน้อยใจ อ้า